สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและก็เด็กๆที่น่ารักของครูแหม่มนะคะ ค่ะเดี๋ยวนี้นะคะครูแหม่มจะมาพูดถึงใบงานในใบที่ห้าของหน่วยเทคโนโลยีและก็การสื่อสารนะคะ นี่เลย ค่ะ ใบงานในหน้าใบที่ห้านี้นะคะ เป็นใบงานเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีแล้วก็การสื่อสารนะคะ เด็กๆค่ะ ภาพที่เด็กๆเห็นนี้เด็กๆลองทายสิคะเป็นภาพอะไรเอ่ย อ่าหลายคนคงรู้แล้วนะคะ ภาพนี้คือภาพดาวเทียมค่ะเด็กๆ ดาวเทียมภาษาอังกฤษอ่านว่า satellite อีกครั้งหนึ่งนะคะ satellite แปลว่าดาวเทียมค่ะเด็กๆ ดาวเทียมนี้นะคะเป็นวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นมาค่ะ แล้วมันก็อยู่นอกโลกเนาะเอ่ออยู่ในอวกาศนั่นเองนะคะ มันเก็บข้อมูลนะคะ อยู่ในจานดาวเทียมตรงนี้ แล้วก็ยิงมานะคะให้ ในโลกนะคะ ซึ่งเป็นลูกโลกที่เราอาศัยอยู่นะคะ บนโลกนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเก็บข้อมูลแล้วก็ส่งมายังโลกอีกทีหนึ่งนะคะ สามารถจะเก็บข้อมูลนะคะ ข่าวสารของเกี่ยวกับทั่วทุกทั้งประเทศเลยนะคะ ที่อยู่ในบนโลกของเราแล้วก็ส่งกลับมาให้โลกอีกทีหนึ่ง นะคะค่ะคำสั่งในหน้านี้เขาให้เด็กๆระบายสีภาพนะคะ แล้วก็เขียนนะคะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษข้างล่างนี้เลยค่ะเด็กๆคำว่า satellite ที่แปลว่าดาวเทียมนะคะ มีตัวอะไรบ้างเด็กๆสะกดตามคุณครูเลยนะคะ อ่ะ S A T E L L I T E satellite นะคะ แปลว่าดาวเทียมค่ะเด็กๆ ก็เป็นวัตถุที่ใช้ติดต่อสื่อสารนะคะ เป็นเทคโนโลยีนะคะ ที่ทันสมัยนะคะค่ะ เป็นไงคะใบงานใบสุดท้ายของหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะ ก็คือดาวเทียมนั่นเอง เด็กๆระบายสีเสร็จแล้วก็เขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ในช่องที่คุณครูกำหนดให้ให้สวยเลยนะคะ เด็กๆตั้งใจนะคะสำหรับหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสารใน ใบงานที่ห้านี้คุณครูก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย